อย่าพาตัวเองเข้าไปเป็นความสุขใครเธอบางคนนั้นเขาไม่ได้ต้องการมันอย่าพาตัวเองเข้าไปเพื่อคอยจะรับฟังคนที่มองไม่เห็นแม้ความสำคัญของเราอย่าเอาแต่คิดว่าทุกสิ่งนั้นต้องดีพร้อมเพื่อแลกกับการให้ใครต้องยอมรับเรา อย่ายัดตัวเองเข้าไปในพื้นที่ของใครเขาถ้าเขาต้องการจะขอตัวเราโดยที่เรานั้นไม่ต้องขอถ้าหากว่าใครไม่ชวนก็อย่าไปเธอเกิดว่าใครไม่ให้ก็ไม่ขอและหากใครไม่มาเธอก็อย่ารอใครไม่รักก็ควรจะพอไม่เรียกไม่รอ้อง เก็บเอาความหวังดีของเธอไว้เก็บเอาความตั้งใจที่มากมายเก็บเอาไว้เพื่อ